เป็นกระแสอีกแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้มีการประกาศรับซื้อกันสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาทเลยนะครับผมได้ข้อมูลมาจากไหนคิดมาเองหรือเปล่าไม่ได้คิดไปเองนะครับมีนักสะสมรุ่นใหญ่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อข้อความมานะครับบอกว่าให้ผมตามหาเหรียญรุ่นนี้ให้เขาหน่อยนะครับนี่นะครับประกาศตามหาเหรียญเนื้อเงินไม่รมดำปีพ.ศ. 2548 ให้ผมหน่อยนะครับต้องการ1เหรียญให้สูงสุดเหรียญละ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปตามหาให้กับนักสะสมท่านนี้นะครับข้อมูลเป็นยังไงนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ เหรียญเนื้อเงิน ไม่รมดำปีพ.ศ. 2548 นะครับต้องการ1เหรียญให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับลักษณะของเหรียญเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับเป็นเหรียญของพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับคือพระพันปีหลวงนั่นเองนะครับด้านหน้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับที่ระลึกนะครับนี่นะครับที่ระลึกเปิดสวนเบญจ นะครับเบญจนี่นะครับพุทธศักราช 2548 นะครับย้ำนะครับจะต้องเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2548 เนื้อเงินไม่รมดำนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระพันปีหลวงของเรานั่นเองนะครับใครมีแบบนี้ลองส่งรูปมาดูนะครับต้องการซื้อ1เหรียญนะครับนี่ตามข้อความตามข้อมูลเลยนะครับ ต้องการตามหา1เหรียญนะครับเหรียญละ 10,000 บาทใครมีเหรียญแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเนื้อเงินไม่รมดำนะครับย้ำนะครับต้องเป็นปีพ.ศ. 2548 ด้วยนะครับแน่นอนนะครับเหรียญที่มาประกาศรับซื้อเหรียญที่ตามหาจะต้องเป็นเหรียญที่หายากนะครับก็มาทำคลิปแนะนำนะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลแล้วกันนะครับว่าเผื่อใครมีต้องการจะขายนะครับเหรียญหาง่ายไม่รับซื้อหลักหมื่นแน่นอนนะครับเหรียญนี้ต้องหายากอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าลองรับชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับนี่นะครับมีการตามหามีการ รับซื้อจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลองศึกษาลองค้นหากันดูนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับเนื้อเงินไม่รมดำแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นปีพ.ศ. 2548 นะครับอันนี้คือสเปคที่มีการระบุมานะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญจริงนะครับเจ้าของเขามีอยู่1เหรียญ มี1เหรียญหรือ2เหรียญนี่แหละแต่ว่าเขาต้องการเพิ่มนะครับก็เลยมาให้ผมประกาศตามหาให้นะครับใครมีก็ลองส่งรูปมาดูนะครับรับเพิ่ม1เหรียญนะครับ1เหรียญนะครับใครมีก็ทักมาได้เลยนะครับ